ตัดได้ครับ
ไปต่อค่ะ
ไม่ไม่ไม่สูตรสูตรใหม่สูตรใหม่
ไปกันต่อ ฮี น้องแอปเปิลเหมือนเดิมค่ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าหนูขออนุญาตเปิดเป็นตัว อ่าคูลอดแทนนะคะ ตอนแรกเราจะเปิดเสื้อยืดนะคะ แต่ว่าอันนี้ขอตามคำของลูกค้าก่อนเนาะ
ลูกค้าอยากดูด่วนนะลูก
ใช่อยากโดด่วนก็เปลี่ยนให้ก่อนนะจ๊ะ งานขายดีนะจ๊ะลูกค้าตัวนี้เป็น CL Apple ค่ะ เป็นกางเกงคูลอตนะคะ ลูกค้าป้าย Apple เนาะกางเกงใส่สบายค่ะ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็แฟชั่นมากๆนะคะสำหรับป้ายนี้ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าได้น้อง Apple ไปมีความสีสันนะคะ ลูกค้าใส่สบายแน่นอนค่ะดู หาตัวลองให้ดูนะคะ
ใส่งานสบายเลยจ้า
ใส่ทำงานสบายๆลูกค้าจ๋า มีทุกสีเลยสำหรับน้องแอปเปิล เป็นขาแบบมองไกลๆก็เหมือนกระโปรงเลยเนาะลูกค้า เป็นขาแบบขากว้างนะคะ
ผ้าใหญ่ครับผ้าใหญ่
เขาเรียกว่าอะไรอะทรงกระบอกกระบอกใหญ่
ตรงก็บอกก็บอกก็
เออเป็นแบบเหมือนกระบอกใหญ่
ก็ทลาย
อุ้ยน่ารักจังลูกค้าอันนี้ แล้วอันนี้เป็นแบบ เป็นหน้าดอกไม้ค่ะ ลูกค้าหลังเป็นแบบผ้าสียีนน่ารักมาก ดูอุ้ยตัวนี้เหมือนกางเกงหนูเลยอะ ใส่สบาย
นี่
ลูกค้าตัวนี้นะคะ
ถือว่า
ราคาน่ารักมาก ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกรีวิวเหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาท ใครอยากได้รีบ เอฟ เลยนะคะ ลูกค้าเป็นงานขายดีเนาะ มันแบบเรียบร้อย ลูกค้าใส่สบาย ใส่ไปเที่ยว ใส่กันแดด ขับรถทุกอย่างได้หมด ใส่ทำงานได้เลยลูกค้า ตัวนี้เป็นแบบทรงเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เป็นขายาวด้วย แต่เป็นแบบคูลอตนะคะ ลูกค้า คือกางเกงขากว้างๆนะคะ ลูกค้า
นี่เลยพี่
แฟชั่น รหัสตัวนี้ชื่อว่า CL ชื่อว่า CL นะจ๊ะ
เอาไปให้แม่เองเหรอ
น้องแอปเปิล
เอาไปให้แม่เองใช่ไหม
นี่ค่ะ น่ารักมาก มีทุกสีลูกค้า เนี่ย ใส่ทำงานได้เลยอะ เรียบร้อยมาก ดูดีด้วย นี่ น้องดำนะคะ มีทุกสี สีดำ สีชมพู สีส้ม สีเขียว สีครีม อุ๊ยอันนี้สีฟ้าจ้ะ สีฟ้าจ้า ตารางหมากรุก โอ้โห สุดคริ้ว สุดคริ้ว ตาหลา ช่วยโชว์ได้เลยนะ นี่ อุ้ยนี่สวยจังลูกค้าน่ารัก สีฟ้าครามโอ้โหใส่ผ้าเย็นมากเลยอะลูกค้า อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่า ตามอกแบบเป็นเอวยืดแล้วก็มีแบบจีบๆข้างบนด้วยน่ารักมาก สีดำ นี่ค่ะ
สีม่วงหวานเจี๊ยบ
นี่ค่ะ
ตีหน่อย อะไรปะ
สีควันบุหรี่ สีเทาสวยมาก
หืม นี้ได้แน่
ดูดิ อุ้ยอันนี้เท่มาก มีเอวที่แบบ มันเป็นแบบจำเป็นเอวสูงเนาะลูกค้า ขาปล่อย มันน่ารักอะลูกค้า มีกระเป๋าหน้าหลัง แล้วก็มีผูกตรงเนี้ย เป็นแฟชั่น เป็นโบว์ข้างๆเลยค่ะ น่ารักมาก ตกแล้วพี่ป่ะ นี่
สวย
อันนี้เป็นลายสกอต
เอาไปทำงานไปเที่ยวได้หมดสดชื่น
โอ้ได้หมดเลยอะลูกค้า น่ารักมาก ใส่อยู่บ้านไปทำบุญไปเที่ยว อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยเธอจ๋า อันนี้น่าจะลองใส่ให้ได้เพราะว่าน่าจะคุมกระโปรงได้อยู่
นี่ครับต้น
ลูกค้าจ๋าตัวนี้ แอปเปิล นะราคาน่ารักมากด้วย
ไม่มีญี่ปุ่นเอาจีนไปก่อนก็ได้นะครับ
ไม่มีน้องญี่ปุ่นเอาจีนไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นความแฟชั่นกว่านะคะ ลูกค้าเพราะว่ามีหลากหลายสีนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะลูกค้ากระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาทเนาะสำหรับลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าเหลืออยู่เพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทใครรับแจ้งได้เลยนะคะ รหัส CL นะคะ ลูกค้าน้อง แอปเปิล ค่ะ มีความแฟชั่นมากๆเลยนะ ใครที่แบบอยากได้คูลอดญี่ปุ่นแต่แบบสีไม่ค่อยเยอะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ น้อง แอปเปิล เนาะจะมีแบบสีแบบหลากหลายนะคะ ลูกค้า ดู นี่จะเป็นแบบขาแบบนี้นะคะ ลูกค้าน่ารักมาก อุ๊ย อันนี้เป็นไอเทมเจ๊หงปะเนี่ย ได้อยู่ใช่ปะ แบบขาบานๆนะลูกค้า <laughs> ไอเทมเจ๊หงจ้ะ อืมสีน้ำตุน สีน้ำตาล นี่ค่ะ ใส่สบายสบายลูกค้า โอ้โห นี่ จริงใจ สีที่จริงใจเวอร์ ค่ะแบบผิวๆ อย่างไงลูกค้าแค่ลูกค้าใส่เสื้อเสื้อยืดสีขาวเข้าตัวอย่างเงี้ย ใส่อย่างเงี้ยสวยเลยนะ สวยเลย สวยตามธรรมชาติ นี่ ไม่รู้ลูกค้าสีดำอันนี้ก็ใส่ทำงานได้นะ
สาวแล้ว
ได้เลย โชว์กันทุกตัวลูกรีวิวก็ได้ทุกลูกค้าลูกรีวิวก็ได้ทุกตัวนะ เราเปิดรีวิวให้ลูกค้าดูเฉยๆนะคะ ลูกรีวิวราคาถูกด้วยนะคะ ลดจากราคาปกติสองร้อยบาทกันเลย
สีดำไม่ใส่ทำงานได้กระเป๋า
ทำไมผ้ามันเย็นจัง มันเป็นผ้ากระโปรงกางเกงเย็นๆหรอ นี่อันนี้ก็ใส่ทำงานได้นะคะ ลายทางค่ะ เว้ยอันนี้น่ารัก ผูกโบข้างหน้าได้ด้วย แบบนี้
อืมทุกคนสวยมาก
เห็นไหม ความแฟชั่น คูลอตสุดๆ ขาบานใส่สบาย มาดูสีข้างล่างสิ อันนี้เหมือนกางเกงไอ้นี่เลยอะ กางเกงอะไรนะ สวิตเกมเหรอ ใช่ไหมอะ
เกงใส่ไง
ที่มาร้องโกโก้ว่าอะไรนี่แหละลูกค้า
เกงใส่
สวยมาก
เวลาเกงเข้า ใส่ปะ
ฮะ พี่พาพูดอะไรหนูไม่ได้ฟัง
อะไรอะก็กุ้งกี้กุ้งกี้ก็พยายามฟังอยู่ตั้ง
ฮะ
เออ หนูก็ไม่ได้ฟังอะ
นานนะ
พูดจบไปแล้วด้วยเพิ่งถามว่าพูดอะไรอะ พี่พาพูดอะไร
ไม่รู้
อุ้ยอันนี้น่ารักอะชอบมินิมอลด้วย แถบแถบข้างๆ
รู้ดิ
นี่ค่ะ สบายสบายสวยงาม ตัวนี้เป็นป้ายแอปเปิลนะลูกค้า
เอาละ
จิน เจน จินกุล
อะไรกินคุณหายไปไปไป
อย่างเนี่ย อันเนี้ย
อ่านไม่ออก อย่าบอกใครอายนะ
สีเทา ไม่สวยนะ ใส่สบายอ่ะลูกค้าหนูชอบใส่กางเกงขาแบบนั้น
สีม่วงอ่ะดูดิ
สีม่วง
สีม่วง
ลูกค้าดูดิออกทุกสีเลยอ่ะ
ดูดิ สวยน่ารัก
ไว้ อันนี้มันตกเหรอ นี่ค่ะ
ไม่ผิดหวังนะลูกค้า
ใช่ ราคาน่ารักนะคะลูกค้า
เออขายได้ทุกตัวเลยเนี่ย
ใครได้ทุกตัว
ดูดิ
มือสองเนาะลูกค้าคุณภาพไม่ต้องถามถึงตามที่เราโชว์เลยค่ะ ลูกค้าเห็นเลอะก็คือเลอะนะคะ ในสินค้ามือสองค่ะลูกค้าบอกตรงๆถามว่ามีแบบเลอะบ้างไหมมันก็มีเนาะลูกค้า
นี่ลูกค้าดูดิ โอ้
แต่ว่าจากประสบการณ์ที่หนูเปิดมาเนาะลูกค้าก็รู้สึกว่า ลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์มีเลอะแบบประมาณสักสี่ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะลูกค้า
นี่ สักออก
บางทีหนูก็มาเปิดเช็คกันอย่างเงี้ยลูกค้าเราก็ไม่รู้เนาะว่าสินค้าจะเป็นยังไงเห็นพร้อมกันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า นี่ เลอะก็โชว์ว่าเลอะเลยลูกค้า
เนี่ยเนี่ย
เพราะว่าเห็นเห็นกันอยู่แล้วเนาะ นี่นะคะสำหรับใครไม่เข้าบ้านเขียวหนูฝากเข้าบ้านเขียวด้วยนะ หนูมีการอัปเดตแล้วก็แจ้งเตือนกันนะคะ มีกิจกรรมกันด้วยวิน่ารักมากเลยอะตัวนี้เป็นอะไรลินินปะเนี่ย
รอ
นี่ลูกค้าสีขาว
จับ
ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นงานคูรอตนะคะ ลูกค้าสวยมากแบบที่หนูใส่เลยจะเป็นขาแบบกว้างๆนะคะ
ปลายแอปเปิ้ล
ลูกค้าเป็นขาทรงแบบปล่อยข้างล่าง สวยมากๆนะลูกนี้เนาะลูกค้ารหัส CL นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเนาะแล้วก็ลูกรีวิวเหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเองค่ะ ลูกค้าถูกมากๆเลยนะคะ ดูความอันนี้ก็เป็นแบบสีโทนมินิมอลหน่อยนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสีสันสำหรับงานน้อง แอปเปิล นะคะ ใครที่ชอบงานคูลอตขาแบบขาบานใส่สบายแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าราคา สองพันเก้าร้อย ลูกรีวิว สองเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ